มาครับเพื่อนๆน้องๆมาดูปลากัดป่าอีสานสีนาคทรงเครื่องสีสวยๆทรงสวยๆในฟาร์มพี่เซียนเอกกันดีกว่าครับ ไปครับไปดูกันเลยดีกว่า นี่เลยครับ นี่ก็คืออีสานสีนาคทรงเครื่องในฟาร์มพี่เซียนเอกนะครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆน้องๆเมื่อเกล็ดของอีสานสีนาคทรงเครื่อง สะท้อนกับแสงไฟที่เปิดส่องเข้ามานะครับ ความสวยงามของเกล็ดของความที่มันเป็นสีนาคนะครับ มันจะสวยมากเลยนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นปลาที่คึกนะ แล้ว ความคึกของปลาเนี่ยมันบ่งบอกนะครับถึงสุขภาพที่ดีของปลานะดูดิมันคึกมากเลยนะตัวนี้ยืนน้ำนิ่งด้วยนะครับรูปทรงสวยนะตัวนี้ดูกระโดงหลังเห็นไหมครับตั้งเป็นจั่วสวยขึ้นไปลายสวยนะครับนี่ชายน้ำสวยตะเกียบยาวนะครับ หางโพตูมนะครับตัวนี้สีสวยนะฮะ เลี้ยงเล่นได้ครับทำสายได้ ต้องบอกว่าดั้งเดิมนะครับของเขาปลากัดป่าอีสานเนี่ยจะเป็นสีเขียวแต่สีนาคนี่คือสีที่พัฒนาขึ้นมานะครับ